โอ้โห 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 ของแท้ ของแท้ครับทุกคน ของ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารเย็นกันนะครับ ด้วยกะเพราหมูสับนะครับ ทำยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลย ปึ๊บ ใส่พริกกระเทียมผัดลงไปก่อนเลยนะครับ โอ้โห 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 ของแท้ ใส่หมูลงไปผัดเลยนะครับ หลังจากที่เราผัดพริกกระเทียมให้มันหอมแล้ว ของแท้ครับทุกคน ของแท้ โอ้โห โอ้ ผัดจนหมูเริ่มจะสุกแล้วนะครับ โอ้ย ตอนนี้อาการไอของเราเริ่มน้อยลงเล็กนึงนะ เล็กน้อยแล้วนะครับ รสนะครับ ด้วยผงชูรส ผงชูรสนี่ใส่ไปประมาณ 2 กิโลนะครับ ตามด้วยชูการ์นะครับ น้ำตาล ลงไปประมาณเล็กน้อย เล็กน้อยของเราก็คือครึ่งกิโลนะครับ ตามด้วยหอยนางรมนะฮะ ซอสหอยนางรมตราหมีเหมือนเดิม น้ำหอยตราหมี น้ำหมีตราหอย ใส่ลงไป ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว แซ่บนัว ขาดไม่ได้คือฟิชซอสตราทิพรสนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็แบบน่ากินสุดๆ กันเลยนะฮะ อุ้ย นี่ขอว่าละพี่น้องเอ้ย มันจะกินขนาดเลยครับ โอ้โห เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับผม เราจะมาชิมกะเพรานะครับ กะเพราหมู โอ้โห อ้าว ไม่โฟกัสเลย ใส่เอาข้าวแล้ว
ว้าว
ผมมักเลย ผมได้ซื้อมาอีกต้มจืดอะ
มันโชว์ มันโชว์ มันตัว
โชว์ หม้อแกง
กะเพราหมูครับ ครับ มาแล้วนะครับ
ตรงกลางขึ้นมาแล้วมาพอเนี่ย
ผัดกะเพราอีกหนึ่งรอบนะครับ โคตรอร่อย เดี๋ยวขอตัวกินข้าว กะเพราหมูสับจ้า
พ่อไปเก็บบ่
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งคนละหนึ่งติ๊งนี่เลยนะครับผม บ๊ายบาย